คันบ่ถือบัตร
<coughs> แม่ย่ามครับพี่น้องอยู่กับแม่ย่ามพี่น้อง
มาแม่ยับมา
คันบ่ถือบัดนี้ก็
เออ
จอดซะกันก็
เออ
จอดจักกันด้วยล่ะ
เออ
แม่นตัว
เออ
ว่าเป็นมาเข้าบุญเนี่ยแหละแม่
เออ
เออ
อ่า
มาเจ้าหมุนกับพรลงจากกัน
<laughs> มีแต่เอาเข่งๆไหนก็ได้เตี้ย
มันนั่นก็เบียดมันขึ้นยิง
โอ้
โอ้
เอาขึ้น
สั่นแล้ว
เอามันทั้ง งามมันฟันเท่ากับน้ำมันตัวดี
เออ
อืมครับ
ปล่อยพรลงเนี่ยมันบ่ถือเนี่ยมันนั่นแน่ก็น้ำขึ้นอีกจ้ะ
ครับผม
เออ
เป็นยังไงแม่ปล่อยเลขชุดแรกออกไปแล้วแม่ฝันเอียง
ฝันแต่ฝันก็ไม่
อืม
ฝันอัน ว่าได้ไปอีหยังไปกับลูกชายอ่ะ
โอ
อืม้
ครับครับเออ ไปพูดเฮียนอายอยู่ตรงหน้า
อืม
ว่า
เขากินดองเฮียนเขาคนหลายหลายไป
โอ้
โอ้
ลูกชายพาไป
อ่า
บัก
อืม
พาไปเอาแม่ไปแล้วหรือบ่แม่มานำมา
เออ
เอาบ่เอากลับขึ้นมา
รถหรือบ่เอามาพร้อม
เออ
อ่า
นั่นคือบอกกูเมียพร้อมไหม
เออ
เมียก็บ่ได้เมียฮะ
อืม
มานี่โดนหลาย พอขึ้นไปหาเอาเมียมา
เออ
อยู่เฮียนถึงเฮียนอายอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ลืมมาเถอะ
เขาปล่อยถิ่ม
เออ
เออ
รถมันอยู่รถมันน่ะบ้า
เอาเงื่อนหลังนั้นนี่แม่
งอ
เงื่อนหลัง
เฮียนหลังนั้นมัน138 บ้านเลขที่เขาน่ะเพื่อเขากินดองอ่ะเฮียนอาย
โอ้
อืม
เฮียนอาย
โอ้อืม
คนหลายหลาย
อืม
ไป ลูกชายบัดปล่อยไว้ปล่อยแล้วเพิ่นบ่เอามานะ
อ่า
อืม
บัดนั้นน่ะเฮ้ยจนนั่นจังก็ไปหาบเอาแม่ขึ้นมาเลย
อืม
มันสิเกี่ยวกับรถมันนำหมด
นี่
รถมันก็166
โอ้
หือ
หือ
1664
1664
โอ้
รถคันมันขับอ่ะ
โอ้
โอ
เต็มเต็มได้คือ
้
ต้อง
เกี่ยว
1664
วัดบ่แม่นี่
เออขาฟันระวังระวังคนมา
อืม
อืม
โอ้
ฝันต้องวัด
อืม
16
1664 16
เลข166 2ตัวอยู่กลางมันสี่ถ่าย
โอ
1664
โอ้้
อืม
อ๋อเขาว่าเขาจิเกี่ยวน้ำรถคันนี้บ่
โอ้
ใช่ว่าเรื่องของนี้
เออ
ของที่ตีรถคันนี้
รถคันนี้สิ
อืม
อืม
เต็มเต็มคือ1664
อ่า ไปกลับพร้อมบ่
ไป
อืม
เขาบ่ฮับมาไหมเขากลับ
อ่า
เออ
ขึ้นไปฮับเอาไหมนะเขาว่า
ครับผม
อื
โอ
ม
คน้ที่ซื้อมันอยู่
อืม
ดึงยิงมาตัวนี้ละเตี้ย
ไปแล้วไม่ต้องกลับ
กับเลขทูบละเลขทูบก็ได้ใบลอตเตอรี่ไว้เยอะละ
อ่า
โอ้หาไปแล้ว
ปูนะ
ตัวได้แม่ได้ทูบ
เลขทูบกับไปจุดนั่นก็304เด้
โอ้
304
จำบ่ได้เนาะ304
เลขทูป
เลขทูปอยู่ น้ำปู คำ เดี๋ยวนี้เขาให้ซาแล้วว่าเลขบ้านใหม่อีกแล้ว
อืม
เลขบ้านใหม่มาอีกแล้ว
เลขบ้านใหม่มาอีกแล้วบาทนี่
ใส่ย่ำ
ตาตึงๆแล้ว
ถ้าเลขบ้านใหม่
อืม
คุณน้องจังตอบเขาไปซื้อไว้แล้วคน
อืม
ถ้าเลขบ้านใหม่มาอีกแล้ว
เออ
โอ้ แม่ยามเพื่อเราคนดังเลยพี่น้อง
ดังแล้วดังมาก คือ26แบบไปออก36มาศูนย์เนี่ย ศูนย์ไป
โอ้กับฟันคักปานนั้นยังสิบ่เอาอยู่เนาะ นี่พวกฟันกัน ว่าเลข
เอาตั้งได้หุ่นกับฟ้าไปหน้า
เออ
อืม
แม่ก็บ่มาจักเสียดิแม่เลขก็ได้มือ
อืม
เนี่ย
เลขออกก็ได้
ถ่ายจนสวยดิ
อืม
แม่เลขก็บ่มาว่าติ
ไปหารอยอยู่หาอื่นอยู่เตี้ย
ข้อยก็ไปจักหางมาแล้วบ่เห็นได้เห็นเลขเห็นแม่เลขมา
อืม
ถ่ายจนสวยกับบ่มาหากัน ถ้าใช่มันถึงเต็ม
อืม
มันบ่ท่มเลยก็เขาจะ
อืม
แต่จะลูกสาวบ่แม่
เลขก็ลูกสาวนี่ก็ท่ม ละนี่
อืม
มันก็บ่ใครอยากบอกตัวมันก็ได้
เออ
อืม
แต่ว่ามันไต่มันใส่เลยเด้
อืม
ลูกสาวเราจัดหนักเลยนะลูกสาวเรา
อ่ะแม่
ฟังหันได้
เป็นแสนหมดเลย
ฟังนั่นก็เขาบอกเขาเอาเงินเอา
พี่น้อง
ครับอยู่ที่ครับแคปหน้าจอไว้ นะครับเนาะโค้งสุดท้ายก็ว่าได้แล้วแม่เนาะ
อืม
แต่ว่าเป็นจังสิมีถ่ายอีกบ่
ตักสิแม่นบ่แม่นสิไปฟันมือเลขออกมันซื้อบ่ทันดอก
อืม เออ
บ่ทันดอกคือจะมาหันเตี้ย
อืม
ต้องฟันเนื่อน
ฟันอีหยังที่ฟันกับฟันได้โดนๆเลย
เออ เรียนตาตีตาลาดมือหาใส่กับว่าท่านเนาะแม่เนาะ
172ผู้ใหญ่อายุ72 ปีดิ
อืม 72ก็ดี
พอดีเลย ปัดก็
เออความมันก็ฟาด น่ะ
ครับผม
วันนี้มันฝันจองวัดก็คือ
อืม
ฝันเกี่ยวกับรถลูกชายนี่แหละ
อืม
เออ
16
ไปกินดองละ
อืมครับผม
ดอง
โอ้ไปกินงานเลี้ยง
อืมกินงานเลี้ยงร้าน ท่านอยู่ตรงหญ้าเพิ่น
โอ้
ใช่ไปบ่เอาแม่มานำ
เออ
ปล่อยแม่ไว้โอ้บาดนี่เก็บแม่กับไผนอน
อืมกินอิ่มแล้วก็ลืมแม่เลย
ปล่อยเขากลับขึ้นไปเขาจะไปเอาไม่
เออ
อ่า
เพราะว่ามันเหล็กรถมันบ่
เออกลับไปกลับมาวะที
อืม
เอาครับอยู่พี่ครับผมเต็มเต็มขึ้น1664นะครับนะส่วนตัดสองตัวออกกัน16กับ64แยกกันให้เนาะครับเนาะ
เออ
172เป็นเลขที่บ้านที่ตพ่อเพิ่นฝัน
อ่า
เออ
ไปบอกแม่คุณแม่อยู่บ้านหลังนั้นละว่าซั่นว่าไปเบิ่งบ้านเลขที่
ฝันเกี่ยวคุณยายดิ
เออ ฝันเจียวคุณแม่
เออ
ปัดคุณแม่ฝันอายุ72ปีพอดีตรงกับบ้านเลขที่
อ่า
เออ
17/2ครับพี่ครับผม ก็เลยลงให้ว่าทับออกซะ
อืม
มันก็สิเป็น1712หั่นล่ะเนาะ
อ่า
FC ก็ไปตัดเอาอยู่หั่นละ1712ครับ FC ครับผม โศกมานำด้วยเป็นสิทธินะครับเด้อ FC ครับผม
จะเป็นจังได๋ละงวดที่จะไป
โชคมันมัน มันมา
ไม่ได้จีแม่
ขอให้คุณ
เอามันหมานเลยสิ
จังว่าเอามันมายังไง บางวันนึงหนู
บางวันหนึ่งละตำแทงวันนี้
อ่า
มีบ่รอด
พูดอะไรครับ
อืม
แม่แล้วนะครับ
อ่ะพี่น้อง FC นี่ก็เป็นแนวทางคุณแม่
มาเด้ อยังวะงวดที่มา
อืม ตอนนี้เนี่ยนี่เลยสิ เอาเขียนแขนเจ้าบาทไหนๆก็งวดต้องหันก็
ว่าจะเอาแคนๆแล้วบัก36
อืม
ว่าบ่ถือแต่ละหัวแล้วก็หลอก36
น่า
ไอ้ยาว่าถึงแต่ละหัวเขาเล่าเด้อพี่น้อง
คนคืออีหลีหรอมันก็ว่ามันตกก็มันบอกคนมาถือหลาย
คือมันเ
ไม่บ่แม่นดังย้อนตัวนี้บ่แม่ เขาว่าเลขวันใหม่มาอีกแล้วสิ
เออ
โอ้
เลขมันไม่มากแล้วบ่แม่นอันนี้เลย0304แล้วเขาไปซื้อไว้แล้ว
เออ
โอ้0304เขาไปซื้อไปแล้ว
อันเลขว่าผู้ตาอัน
เออเลขบุตรตา304นี่
304นะ
ปูหมอง
ไปเอาไว้แล้ว
ปูหมองปีหน้าบ่แม่
เออเออนั่นล่ะเขาไปจุดหมอนสินใหญ่นะ
อืม
เขาไปซื้ออีหยังไปถวายเพิ่นหมอนสินใหญ่
มองสิวันที่ไงนี่แม่ไป
เออไปจุดธูปทั้งวันเลข304อ่ะมาเลขกูบ่มักแค่บาทนึงกัน
อืม
ว่าสิมาตกเก่ายิงบ่ซั่นน่ะ
ได้304
เพราะฉะนั้น
โอ้ก็ยังเขาสายกันตึงๆนะแม่เนาะ
เขาก็บ่ได้บอกให้เขาไปกับหลานเขา
อืมเจอเขาซาไปแล้ว
เขาทราบหมดแล้วว่าเลขบ้านใหม่
อืม
ได้ยินมาแต่น้องแต่ต่อ
อ่ะฝากไปเป็นแนวทางครับขอบคุณกับผู้คุณยายครับพี่น้องครับ
ลองมาตัว มัน
พี่น้อง FC ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางของแม่ยามครับพี่น้อง FC ดังไกลเลยพี่น้อง FC เราปะรูปแบบแนวทาง304นี่ดังไกลแล้วเราปะเพราะว่าเพิ่นไปจุดธูปมาเดี๋ยวตัวนี้แหละครับพี่น้อง FC ซากันตึงๆแล้วเบิดตำบลแล้วรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่าน1646เลขธูป304รูปแบบแนวทางของแม่ยามงวดนี้ครับวันที่1สิงหา2567 ฝากไว้เป็นแนวทาง หาโชคหาหมาน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้อง FC ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง FC เข้ามาชมรับตั้งแต่ต้นจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาลงสวัสดีงามๆครับ